โดนพนักงานโกงเงิน เละเราเลิกดีกว่า เราอ่ะไม่ได้ล้มเหลว เพราะว่าเราไม่มียอดขาย แต่ว่าเราอ่ะล้มเหลว เพราะว่าเราไม่สามารถอุดรูรั่วหลังบ้านเราได้ ตัวร้านเนี่ยทำกับแฟน ชื่อร้านเนี่ยจริงๆได้มาจากชื่อแม่พี่กับชื่อแม่แฟนอะชื่อเหมือนกัน ก็เลยใช้ชื่อแม่ตั้งชื่อร้าน ทุกคนก็จะมาตามหาแม่เพ็ญกันในร้านของเราสามปีที่แล้วเราจับซีฟู้ดได้เร็วกว่าคนอื่น เราเริ่มมองเห็นว่าตัว Delivery เนี่ยในเชียงใหม่เนี่ยมันยังไม่ค่อยมีซีฟู้ดก็น้อย เราเลยเริ่มขายกุ้งเผากับปลาหมึกย่าง ส่งให้ลูกค้าตามบ้าน จริงๆแม่เพ็ญซีฟู้ดเนี่ยเราอยู่ได้เลยนะ ด้วยการที่เราตั้งใจขายอาหารที่ดีที่สดที่สุดให้กับลูกค้า พี่ไม่เคยบอกว่าร้านของเราเนี่ยอาหารอร่อยที่สุด แต่หัวใจของอาหารซีฟู้ดคือความสดและก็น้ำจิ้ม จริงๆทำร้านอาหารโดยที่ไม่มีความรู้เลยนะ ซื้อมาแล้วก็ขายไปมันคือการค้าขาย พี่เข้าใจแค่นั้น เละโดนพนักงานโกงเงิน เราไม่รู้ว่ามันมี พี โอ เอส ด้วยหรอ นับสต็อกได้ด้วยหรอ ไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรอ่ะ ก็เลยกอดคอกันใหม่ แล้วก็ไปเริ่มเรียนคอร์สร้านอาหารต่างๆ บริหารจัดการต้นทุนอะไรยังไง ก็เริ่มเอากลับมาพัฒนาร้าน ตัว Delivery ของเชียงใหม่เนี่ยสำคัญมากๆ กลุ่มเป้าหมายเราอะอยู่แต่ละที่แตกต่างกันออกไป ถ้าลูกค้าไม่สามารถพาตัวเองมาหาร้านเราได้ เราต้องเอาอาหารของเราเนี่ยอุ่นๆร้อนๆเนี่ยไปถึงลูกค้าได้ให้ทันเวลา แล้วก็ไปให้ไกลที่สุดที่ลูกค้าอยู่ถึง การที่เราอยู่ในแพลตฟอร์มเนี่ยมันไม่มีต้นทุนอย่างอื่นแล้ว พนักงานเราจ้างมาแล้ว ครัวเราเปิดมาแล้ว หน้าร้านเราเปิดมาแล้ว งั้นมันเป็นเหมือนกับการที่เรามีสาขาอีกหนึ่งสาขาที่สามารถเพิ่มยอดขาย แต่เราไม่ต้องมีต้นทุนทางวัตถุดิบเพิ่มแล้ว และที่สำคัญหน้าสาขาเราที่มีวัตถุดิบสั่งมาสต็อกอยู่แล้วเนี่ยได้ระบายของมากขึ้น และสาขานั้นก็สามารถสร้างยอดขายได้อีกเท่านึงให้กับเราได้ด้วยอยากให้แม่เพ็ญซีฟู้ดมีตัวตนในทุกแพลตฟอร์ม ให้ลูกค้าไม่ลืมเรา เพราะการที่ร้านอื่นมีและร้านเราไม่อยู่มันขาดโอกาสทางการขาย ตอนโควิดอะนะแม่เพ็ญซีฟู้ดรอดได้เพราะแพลตฟอร์ม รอดได้เพราะ Delivery ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดจากการที่ตัวแม่เพ็ญเนี่ยปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเนาะทำ packaging ที่มันลูกค้าสามารถทานได้ง่าย ไม่ต้องไปแกะถุงก็สามารถกินได้ อันนี้คือ pain point แรกที่พี่แก้ให้ลูกค้า ข้อที่สองก็คือจัดเซตอาหาร ต้มผัดแกงทอดกุ้งหอยปูปลาลูกค้ากินเซตนี้นี้นี้สิย่นระยะในการเลือกอาหาร แล้วก็ turn การใช้ซ้ำได้ง่ายขึ้น เช่นวันนี้ฉันกินเซตนี้เอาพรุ่งนี้ฉันอยากกินเซตนี้เพราะว่าเมื่อวานยังไม่ได้กินอย่างเงี้ย จริงๆพี่อ่ะเสียใจมากเลยนะ เราประสบความล้มเหลวในธุรกิจร้านอาหารแล้วเราเลิกดีกว่า แต่แฟนพี่พูดมาคำหนึ่งเขาบอกว่าเราอ่ะไม่ได้ล้มเหลว เพราะว่าเราไม่มียอดขาย แต่ว่าเราอ่ะล้มเหลว เพราะว่าเราไม่สามารถอุดรูรั่วหลังบ้านเราได้ งั้นถ้ามีหนึ่งร้านอาหารที่เขาสามารถอุดรูรั่วได้ แสดงว่าร้านเราก็ต้องทำได้ เราพยายามพัฒนาตัวเอง แล้วก็ปรับตัวของตัวเองให้เข้ากับกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายมากขึ้น และแม่เพ็ญซีฟู้ดก็ตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มได้จริงๆ